Smile Exhibit พาส่องบูธสวยโดดเด่นในงาน THAIFEX Anuga Asia 2025 งานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย งานนี้รวมผู้ผลิตผู้จำหน่ายและนวัตกรรมอาหารมากกว่า 3,000 บริษัทจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งอาหารพร้อมทาน เบเกอรี่ เครื่องดื่ม รวมถึงเทคโนโลยีด้านอาหารสุดล้ำ และแน่นอนว่า Smile Exhibit จะพลาดงานใหญ่แบบนี้ได้ยังไง ตามมาดูบูธจากเรากันเลย ตอนนี้นะคะเรามาถึงบูธปุ้มปุ้ยแล้วก็คือบูธนี้น่าสนใจมากเพราะว่าอะไรตรงข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะโชว์ทำอาหารเนาะแล้วส่วนข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นโซนสำหรับนั่งคุยธุรกิจ ก็คือแบบสามารถแบ่งจัดสรรโซนบูธได้ดีมากๆเลยค่ะ คือตะกี้ไม่ทันสังเกตเพิ่งเห็นว่าอันนี้คือจอ LED คือแบบฝังปิดกับกำแพงไปเลยคือแบบมองผ่านๆก็คือแบบแทบจะไม่ได้สังเกตเลยเจ๋งมาก แล้วตรงนี้เขาก็มีการใช้แบบกราฟิกสีสันสดใสแบบข้าง บนเนี้ยมันก็แบบมีแบบสินค้าของปุ้มปุ้ยเยอะแยะมากมายเอาไว้ให้เราแบบดู มีแบบคล้ายๆแพคเกจจิ้งของเขามาตั้งให้ดูเลย เนื้อแท้ โอเคร้านนี้ต้องเข้า
เสร็จแล้วรบกวนให้คะแนนเราหน่อยนะครับ
เขามีกิมมิคด้วยนะคะ แบบว่าพอเราชิมอาหารเขาเสร็จแล้วอะแบบเราคิดเห็นยังไงกับสินค้าเขาแล้วก็เอาสติกเกอร์มาแปะได้เลย บูธนี้น่ารักมากเพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็น frozen food แล้วแบบดูดิ มันจะเหมือนแบบน้ำแข็งเกาะตามบูธอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำถึง อันนี้พี่ว่าแบบบูธมันเหมือนสับปะรดปะสับปะรด อ่ะสับปะรดจริง ผลไม้อบแห้งอะไรอย่างนั้น สีเด่นมาก คือแบบว่าเดินมาก็สะดุดตากับรถคันนี้ว่าที่นี่แบบว่ามีทั้งคนไทยคนต่างชาติ คือเยอะมาก คือแบบว่ามันเป็นงานมหกรรมอาหารที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในเอเชีย เพราะฉะนั้นแบบทุกคนก็เลยจะแบบมากันที่นี่ แบบน่าจะเป็นไลฟ์สดด้วยนะ อ๋อ เป็นแบบว่าจอที่แบบว่าเผื่อว่าแบบว่าใครมองไม่เห็นก็มองที่จอได้ คือบูธนี้น่ารักมาก มีความแบบเล่นกลไกให้แบบขนมมันแบบเด้งขึ้นเด้งลงอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบล้ำมากถือว่าเป็นบูธที่เป็นตัวอย่างเป็น inspire ดีๆ นี่บูธนี้น่ารักมาก คือแบบว่ามองไกลๆก็คือรู้ว่าฉันขายขนมนะ ดูแบบหวานแหววสไตล์ขายขนมหวานมาก
Crispy Cake ค่ะ หรือว่าเค้กอบกรอบค่ะ แบบแห้ง
เฮ้ยกล่องน่ารักมาก คือทำเป็นแบบว่าเค้ก
ใช่ สมมติว่าเราแกะกล่องออกมาใช่ไหมคะ เราสามารถวางเป็นเค้กเป็นก้อนมันเหมือนก้อนเค้ก
อันนี้คือ
อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปรุงรสค่ะ มีทุเรียน สมุนไพร ต้มยำมะพร้าวค่ะ
คือข้อดีของเวลาที่เราทำบูธให้สูงอะเวลาที่แบบคนมันเยอะอะก็จะเป็นจุดนำสายตาทำให้แบบคนมาเดินเห็นบูธเราได้ค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมของงาน THAIFEX Anuga Asia 2025 นะคะ มีร้านค้าอาหารน่าสนใจเต็มไปหมดเลยและในส่วนของบูธจะเห็นได้ว่าบูธที่มีลูกเล่นนะคะ อย่างมีการโชว์ทำอาหารอยู่หน้าบูธเนี่ยก็จะทำให้น่าสนใจมากขึ้น และงานหน้าสมายจะพาไปไหนหรือว่ามีบูธสวยๆที่ไหน ติดตามไว้ได้เลยค่ะ